สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมาสอนเรื่อง การบริหาร ช่องคอ ระบบการหายใจช่องหูคือมันจะเชื่อมต่อติดกันหมดนะคะ ถ้าท่านใดมีอาการหูอื้อ เราสามารถอันดับแรกเลยคือกลืนน้ำลาย กลืนบ่อยๆกลืนเรื่อยๆมันจะมี มันเป็นก้อนเหนียวๆอยู่ถึงแม้ว่าเราจะหายใจโล่งอยู่นะคะ ลองลองสังเกตดูเวลาเรากลืน พยายามกลืนลึกๆกลืน เน้นๆกลืนบ่อยๆนึกขึ้นได้เราก็กลืนและอย่างที่สองคือเราจะ ยืนด้วยเข่า ยืนด้วยเข่าแล้วเราก้มตัวลง ให้ ศีรษะปัก ปักลงพื้นมากที่สุด หรือเรายืนตรงยืนตรงสำหรับผู้ที่สามารถยืนได้แล้วก็ไม่เวียนหัวนะคะ ลักษณะเดียวกันเลยคือยืนเข่าตรง แล้วก็ก้มศีรษะลงมาเอามือกอดเข่าไว้ทำยังไงก็ได้ให้แบบว่า หัวของเราอะลงก้มลงได้มากที่สุด พอเราเวลาเราก้มเนี่ยหูมันจะมีลมออกฟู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 เลย โดยส่วนตัวแล้วอ่ะจะเป็นข้างซ้าย ลมจะออกข้างซ้ายแต่เพื่อนๆบางคนก็อาจจะออกทั้งสองข้างนะคะลมออกฟูฟูฟูถ้านอนก็ได้เราหมอบหมอบเหมือนเราท่ากระต่าย เราหมอบปุ๊บหมอบไปอย่างนี้แล้วเราก็ ตั้ง ตั้งหัวให้ให้ลักษณะหัวกดลงให้มากที่สุดให้ลมออกหูทำยังไงก็ได้ นึกขึ้นได้เราก็ทำถ้ามึนหัวเราก็พัก ท่านใดยืนไม่ได้เราก็ทำท่านอนท่านอนท่านั่งท่ายืนก็คือลักษณะเดียวกันให้หัวห้อยลง ทำบ่อยๆก็ระวังเรื่องการพลัดตกหกล้มอะไรประมาณนี้ ทำได้ก็จะหายนะคะกินน้ำอุ่น กลืนน้ำลายเนี่ยช่วยได้มากแล้วจะให้หายหูอื้อ ก็ยังไงก็อย่านิ่งนอนใจนะคะไปพบคุณหมอตรวจการได้ยินพบคุณหมอเฉพาะทางทางด้านหูก่อนให้เขาดูว่า เราไม่ได้สูญเสีย การได้ยินไป และเราก็มาบริหารอันนี้แต่ยังไงอ่ะอาการมันไม่หายหรอกถึงคุณหมอว่าเราจะปกติหรืออะไร จะมีอาการอยู่เราก็ทำโยคะแบบนี้แล้วก็เราก็บริหารถ้าง่ายๆแบบนี้มันไม่ได้อันตรายอะไรเรากลืนน้ำลายปกติเราก็กลืนน้ำลายอยู่แล้ว ก็ลองทำดูนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี บางครั้งศาสตร์ง่ายๆศาสตร์แผนไทยแผนจีน ศาสตร์ประยุกต์ของญี่ปุ่น ก็สามารถทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้พบกันที่สุขภาพดีทุกๆคนค่ะ